ครับ สวัสดีครับ วันนี้รุ่งครับ พามาอัปเดตที่ดิน ตำบล บางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับ แปลงนี้ สวยมากนะครับ สาธารณูปโภคพร้อม น้ำไฟพร้อม ถมให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าราคาถูก กว่าละแวกใกล้เคียงครับ ถูกที่สุด ถูกที่สุดในละแวกใกล้เคียงนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่ท่านเห็นด้านหลังนี้ ถนนนี้เป็นถนนสาธารณะ ยกสาธารณะแล้วนะครับ เป็นถนนหินคลุกบดอัดอย่างดี แล้วก็จะลงคอนกรีตให้ด้วยนะครับ ยกเป็นสาธารณะแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับที่ท่านเห็นเสาๆเนี่ยก็คือเสาไฟ เสาไฟเราลงให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวไฟฟ้าจะมาต่อขยายไฟให้เลยนะครับ ไฟฟ้าสามเฟสด้วยนะครับ นี่ครับ แปลงละหนึ่งไร่นะครับ แปลงละหนึ่งไร่ ไร่ละสองล้านหกแสนบาทเท่านั้นนะครับ พร้อมมากนะครับ พร้อมสร้างโกดังสินค้า สร้างบ้านพัก สร้างที่อยู่อาศัยได้เลยนะครับ นี่ครับ ทำธุรกิจได้นะ แปลงนี้นะครับ นี่ฮะ สวยงามมาก พร้อมมากนะครับ พิกัดเนี่ย ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับ แปลงนี้ไม่ห่างไกลความเจริญนะครับ ห่างตัวเมืองเพียงสิบกว่ากิโล สิบเจ็ดกิโลนะครับ ห่างขนส่งปทุมธานีเพียงสิบกิโลเท่านั้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็อยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยชินวัตรนะครับ ห่างมหาวิทยาลัยชินวัตรเนี่ยประมาณสักสองกิโลนิดๆนะครับ นี่ฮะ ที่ดินถูกถมไปเรียบร้อย พร้อมมากครับ สาธารณูปโภคพร้อมเลยนะครับ ทุกแปลงหันหน้าทิศตะวันออกเนาะ แล้วก็แต่ละแปลงเนี่ยหน้ากว้างโดยประมาณนะครับ สามสิบ สามสิบกว่าๆเกือบสี่สิบคูณสี่สิบโดยประมาณครับ นี่ และแปลงแรกติดถนนสองด้านครับ ติดถนน ซอยบุลาดบัวนะครับ แล้วก็ติดถนนในโครงการนี้นะครับ แปลงละสองไร่นะครับ สองไร่เบ็ดเสร็จก็หกล้านบาทนะครับ ทำเลธุรกิจเลยนะครับ สนใจทักมาคุยมาเจรจาได้ รุ่งครับจะทิ้งรายละเอียดชัดๆ รายละเอียด ทุกอย่างนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ทักมาคุยมาเจรจาก็ได้ แล้วก็คลิกที่ใต้โพสต์นี้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ รุ่งครับจัดให้นะครับ แปลงนี้อยู่ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดิน พร้อมๆกัน เชิญครับ ครับดูแล้วเป็นยังไงครับทั้งมุมสูงทั้งมุมภาคพื้น ราบนะครับเป็นไงสวยงามนะครับสวยงามสาธารณูปโภคพร้อมอย่าลืมนะครับสนใจทักมาคุยมาเจรจาครับรุ่งครับจัดให้ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกขอบคุณครับสวัสดีครับ